สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุคนเนาะเมื่อนี้ก็ได้มาพบมาพอกับช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ทุกท่านทุกคนเนาะก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องเนาะทุกคนเนาะ ก็วันนี้บ่าวเอกจะขอพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันในประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยนิดนึง อ่านี่เป็นความคิดส่วนตัวของบ่าวเอกเนาะบ่าวเอกจะได้ไม่พาดพิงหรือไม่พูดถึงใคร ไม่พึงไม่ไม่พาดพิงถึงบุคคล ที่สามหรือที่สี่พูดถึงความคิดของตัวเองว่าเหตุผล อ่าทำไมน้ำมันมันถึงแพงทำไมประเทศลาวถึงขาดแคลนน้ำมันใช้กันในช่วงระยะเวลาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อต่างๆเนาะทุกคนเนาะ ก็อยากจะบอกว่า เหตุผลที่ ในประเทศลาวไม่มีน้ำมันใช้แล้วก็น้ำมันแพงในประเทศในประเทศไทย ถ้าดูแล้วเนื่องจากเกิดวิกฤตสงครามเนาะทุกคนเนาะแล้วก็อาจจะเกิดวิกฤตในช่วงโควิด สิบเก้า หรือ โควิด สองพันสิบเก้า เนาะทุกคน แล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับสงคราม รัสรัสเซียกับยูเครนนะทุกคนนะมันอาจจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกด้วยแหละแล้วก็กระทบทั่วประเทศนะถ้าพูดถึงการถึงกระทบเนาะ ซึ่งน่าจะกระทบหนักหรือกระทบแบบวิกฤตจริงๆน่าจะเป็นของประเทศลาวนะทุกคนเนาะ อ่าซึ่งประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีอ่าการขนส่งอ่าทางทะเล มันมีอ่าขนส่งทางเดียวคือทางทางบกเนาะซึ่งจะจะเอาน้ำมันพวกสินค้าก็ต้องอ่ามาทางน้ำนะก็มีน้ำโขงมีผ่านประเทศไทย จีนเนาะทุกคน ส่วนมากก็น่าจะเป็นขนส่งทางบกตอนนี้ก็ ดีหน่อยก็มีรถไฟฟ้าถ้าได้สินค้านำส่งก็น่าจากประเทศจีนมากกว่าเนาะตอนนี้ แล้วก็มันจะมีเกิดวิกฤต เงินเฟ้อ ในประเทศก็เพราะว่า มันเกิดวิกฤตใน ประเทศ ในช่วงของโควิด สิบเก้า นั่นแหละหนักที่สุดเนาะทุกคนเนาะลาวเราไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือ แรงงานลาวต่างๆที่เข้าเข้ามาในประเทศอ่ะมันก็เลยกลับประเทศมันทำให้เกิด การไม่หมุนเวียน ในประเทศนะมันทำให้เกิดเงินเฟ้อ ซึ่งค่าครองชีพหรือสินค้าที่เรานำส่งอ่ะมันราคาปกติแล้ว อาจจะเป็นราคาเดิมแหละแต่ว่าเกิดภาวะวิกฤตเงินเฟ้อมันก็ทำให้สินค้า ราคามันก็เลยปรับตามระดับมันก็ทำให้สินค้าสูงการครองชีพก็อยู่ยากขึ้น อ่าประชาชนคนทำมาหากินทั่วไปอย่างเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ อ่าไม่มีเงินใช้จ่ายมีเงินพันก็ไม่พอมีเงินหมื่นก็มันอยู่ได้แค่วันสามวันสี่วันอย่างเงี้ยมันเนี่ยก็เรียกว่าวิกฤตจริงๆทุกคน แล้วก็วิกฤตเงินเฟ้อไม่พอก็มาช่วงนี้อีก มาช่วงวิกฤตของอ่าน้ำมันขาดแคลนในประเทศลาว ทุกคนหนักเลย อ่าเงินเฟ้อไม่พอน้ำมันไม่มีใช้ และชาวเกษตรกรอย่างพ่อแม่เราทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย อ่า ถามว่าน้ำมันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญไหมทุกคนที่เราไม่ใช้ก็ได้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ตอนนี้น้ำมันมันขาดไม่ได้นะ แล้วก็อย่าบอกว่าขนาดไทยอยู่ไทยนะยังมีน้ำมันมีบ่อผลิตด้วยแต่ว่ามันอาจจะ ไม่มากพอที่จะ อ่าผลิตให้ประเทศไทยเราใช้ทั่วประเทศแต่ประเทศก็นำเข้าแต่อย่างน้อยมันก็ยังมี บ่อผลิตอ่ะ ผลิตอยู่แต่ว่าอยู่ลาวเนี่ยไม่มีเลยไง มันก็เลยทำให้วิกฤตน้ำมันนี้แต่อยู่ไทยถามว่าเกิดวิกฤตน้ำมันแพงขึ้นเนี่ยถามว่าแค่นี้คุณยังมีน้ำมันใช้อ่ะถึงมันจะแพงขึ้นก็จริงแต่คุณก็มีน้ำมันใช้อ่ะแต่อยู่ลาวเนี่ยแพงขึ้นไม่พอแล้วก็น้ำมันไม่พอให้ประชาชนใช้จ่ายใช้สอยด้วยทุกคน ทำให้ช่วงนั้นสงักเกิด เศรษฐ เกิดน้ำมัน ไม่มี ในประเทศทำให้ เราก็มีการ รัฐบาลก็หัวหมุนเหมือนกันนะทุกคนเนาะพวกรัฐบาลพวกนายกอะไรก็ต้องหัวหมุนเพราะว่าพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ประชาชนมีน้ำมันใช้กัน เพราะว่าชาวเกษตรกรเรานะมันต้องใช้น้ำมันในการทำเกษตร จะถามว่าอยู่ลาวเนี่ย มีรถยนต์มีรถรางอาจจะเยอะไม่เท่าในประเทศไทย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรามีรถที่ทำเกษตรกรรถไถนาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่ารถยนต์เนาะทุกคนเนาะ ตอนนั้นมันก็ต้องได้ใช้จ่ายเพราะว่าเด็กคนประชาชนทั่วไปที่อยู่บ้านนอกคอกนาเราเนี่ย อ่ามันก็ต้องเติมน้ำมัน ซึ่งวันนี้ก็มีน้ำมันเข้ามาก็อาจจะ ด้วยรัฐบาลเขาจะนำมาจากประเทศไหนอาจจะเป็นประเทศรัสเซียที่อ่า เขานำเข้ามาให้อ่า คนลาวเราได้มีน้ำมันใช้แต่ คนลาวก็เข้าคิวรอซื้อน้ำมันกันแบบเกลื่อนแบบเยอะแบบเป็นประวัติศาสตร์ในประเทศลาวที่แบบว่าต้องมาอ่ายืนต่อคิวกันมันไปบริจาคเลือดหรือ อ่าต่อคิวกันเข้าแถวทำอะไรสักอย่างนึงนี่คือต่อคิว อ่าต่อคิวกัน อ่ารอซื้อน้ำมัน อ่าทุกคนแต่ บอกเอกว่ามันอาจจะไม่พอทั่วประเทศหรอกเดี๋ยวมันก็เกิดวิกฤตหมดอีกพอดีเนาะงั้นรัฐบาลก็น่าจะมีวิธีแก้ของการรับมือในเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ได้อยู่ในประเทศไทยและเราก็ไม่ไม่มีรถไม่มีรางด้วยบ่าวเอกก็ไม่ไม่ได้มีรถที่จะต้องเติมน้ำมันบ่าวเอกก็ไม่รู้ว่าน้ำมันมันแพงมันไม่ได้เดือดร้อนบ่าวเอกไม่ได้เดือดร้อนไงเพราะบ่าวเอกไม่ได้ใช้น้ำมันนะทุกคนเนาะอันนี้ไม่ได้ว่าแต่ว่า ก็คนที่บ้านพ่อแม่เราเขาต้องเดือดร้อนเพราะว่าเขาต้องมีน้ำมันใช้ ถ้าเขามีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีน้ำมันในการวิ่ง ถ้าอะไรวันใดวันหนึ่งอ่ะ อ่าน้องเราไม่สบายพ่อแม่ไม่สบายป่วยเราต้องเอารถอ่ะพาพ่อแม่ไปอ่าส่งที่โรงพยาบาลหรือไปหาหมอเงี้ย มันก็ต้องจำมันจำเป็นนะทุกคนแล้วก็ช่วงช่วงเนี้ย ซึ่งทางบ้านก็ทำอ่านาด้วย อ่าจะมีสองฤดูที่บอกอ่ะยาลาวก็ชอบทำนาก็มีนาปีแล้วก็นาปัง นาแซงนะที่เรารู้จักเนาะถ้านาปีก็ใช้ฤดูหน้าฝนนี่แหละทำแต่ฤดูก่อนอ่าฤดูอ่า ทำนาแซงก็จะเป็นการดูดน้ำอ่าเข้าไปเนาะจากนั้นระบายเอาในสวน ซึ่งณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่า อ่าในประเทศไทยเองก็น้ำมันแพงขึ้นลิตรหนึ่งเท่าไหร่สี่สิบกว่าบาทสี่สิบห้าบาทเกือบเกือบห้าสิบบาทแล้วอ่ะ โอ้โห มันเกิดแบบนี้ในประเทศเราได้ยังไงแต่ประเทศเราเนี่ยยิ่งหนักเลย อ่าน้ำมันไม่มีใช้ไม่พอ น้ำมันก็แพงอีกคนแพงคูณสองเท่ามากกว่าประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงเลย อ่านำซึ่งคนมันแพงยังไงมันก็ต้องซื้อถ้าคนมีกำลังจะซื้อถ้าเขาทำไร่ทำนาเขาก็ต้องอ่ามีไม่มีเงินเขาก็ต้องหาให้ได้เพื่อจะซื้อเพื่อจะมาทำเกษตรกรให้มันดำเนินการทำงานเกษตรกรให้มัน ดำเนินการต่อไป ทำได้ทำแล้วรู้ถ้ามาพูดถึงนี้แล้วรู้สึกว่าหุดอ่ารู้สึกแบบโอ้ ทำไมอ่ะทำไมมันซ้ำอ่าสวยซ้ำสวยซากแบบนี้ อ่าไม่ว่าเกี่ยวกับอ่าเศรษฐกิจเงินเฟ้อยังไม่หาย ก็มาบรรลัยเกี่ยวกับน้ำมันไม่มีใช้สอยในประเทศอีก แล้วเราจะทำยังไงต่อจะเดินหน้ายังไงกันเนี่ยรัฐบาลต้องมีวิธีแก้ไขยังไง โอ้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องราวที่ น่าคิดแบบ ถ้าจะถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็ปวดหัวแล้วก็เครียดเหมือนกันเนาะอ่าซึ่งลาวก็ข้อดีของเราก็มีแค่พรรคเดียวถ้ามันมีหลายพรรคมี เหมือนกับประเทศไทยอ่ะน่าจะทะเลาะกันตายนะน่าจะแย่งชิงอำนาจกันแบบฮุกอุกอุกละหุกอ่ะ เออเกี่ยวกับอย่างเงี้ยก็ ต้องเข้าใจก็ประเทศลาวก็เป็นประเทศที่เล็กๆประเทศหนึ่งซึ่งมันกำลังมาพัฒนามาเกือบสามสี่ห้าสิบปีอ่าตีหลังก็ช่วงที่กว่าจะฟื้นฟูมาเป็นประเทศลาวได้ก็ ก็ถือว่า อ่าเอาเอาการเอาเรื่องอยู่มันพอสมควรลาวเราก็เกิดในช่วงสงครามนะอย่างว่ามันเป็นทำให้ในช่วงประวัติศาสตร์มันทำให้ อ่าลาวเราต้องเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็มาฟื้นฟูปลดปล่อยหรือเป็นอิสระจาก อ่าพวกฝรั่งเศสปกครองก็ กลายมาห้าสิบกว่าปีกว่าจะฟื้นฟูให้เป็นประเทศลาวเป็นบ้านเป็นเมืองอ่าแบ่งเป็นเขตเป็น รัฐเป็นอะไรนะมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานแล้วก็เป็น อ่าประเทศที่ มีภูเขามากกว่า อ่าแม่น้ำแม่น้ำก็มีแม่น้ำเดียวที่สำคัญคือมีแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะซึ่งการ อ่าเศรษฐกิจหรือ การค้าอะไรเนี่ยก็ตอนนี้ก็ผ่าน ทางน้ำก็ไม่มีไม่มีน้ำทะเลก็มีทางเดียวคือทางบกแล้วก็สินค้าที่ นำเข้ามามากที่สุดก็น่าจะเป็นประเทศไทย แล้วก็ประเทศจีนนะทุกคนเนาะซึ่งก็น่าเห็นใจ แล้วก็มันเกิดวิกฤตอย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำใจทุกคนเนาะก็ต้องทำใจ เพราะเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามัน อ่ามันเป็นวิกฤตก็คือวิกฤตแล้วทุกคนเนาะเราก็ต้องอยู่ให้ได้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่ามาพูดให้ฟังถึงช่วงวิกฤตอ่า น้ำมันไม่มีใช้จ่ายในประเทศลาวแต่ตอนนี้ ก็มีแล้วเนาะเข้ามาแล้วแต่ไม่รู้อาจจะมีตอนนี้อาจจะวันหน้าหรืออนาคตข้างหน้ามันอาจจะหมดเพราะว่ามันต้องใช้จ่ายตลอดเวลาใช้จ่ายทุกวี่ทุกวัน อ่าแต่หวังว่าใบก็เชื่อว่าอ่ารัฐบาลลาวเราก็รับมือแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องนี้อ่าผ่านไปให้ได้แล้วก็ใบก็เป็นกำลังใจให้อ่ารัฐบาลทางประเทศลาวเองเนาะหรือบ้านเกิดเราให้สู้ ขอให้สู้ต่อไปก็ค่อยผ่านวิกฤต เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยไปด้วยกันขอเป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆเนาะแล้วก็ประเทศไทยเราก็เหมือนกัน ขอให้น้ำมันอ่าไม่แพงในอนาคตแต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกแพงลิตรปันสี่สิบกว่าบาทแต่เกือบห้าสิบบาทแล้วทุกคนโอ้ยตายตายตายก็ประหยัดค่าได้ประหยัดอ่า อ่าช่วยกันประหยัดหน่อย <laughs> ไม่ต้องขี่รถเยอะเดินเอาก็ได้มั่งปั่นจักรยานเอาก็ดีทุกคนเนาะถ้าแก้ก็ปั่นจักรยานหน่อยดีกว่านะไม่ต้องขี่รถยนต์เนาะเพราะว่ามันใช้น้ำมันเนาะทุกคนเนาะก็อันนี้ไม่เป็นความคิดเห็นของบอยส่วนตัวแล้วก็มาเล่า มาพูดถึงให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ซึ่งพูดผิดหรือไม่ถูกใจผิดพลาดประการใดบอยต้องขอโทษขออภัยผู้ชมก็ไปก็น้อมรับคำติชมความติเตือนเนาะจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอฝากเนาะใบก็จะขอคือผู้ขอฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไปทะลงในช่องเนาะก็วันนี้ก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็ ในประเทศลาวให้ทุกคนฟังก็พอประมาณก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะวันนี้ขอลาทุกท่านทุกคนไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ